มีใครกำลังมองหาทาวน์โฮมฟังก์ชันคุ้มราคาดีต่อใจอยู่ไหมคะ ต้องที่นี่เลย โครงการ เดอะ มิราเคิล ประชาอุทิศ เก้าสิบ ทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษ สอง ชั้น กับฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร เริ่มจากพื้นที่หน้าบ้านตรงนี้ ทางโครงการให้หน้ากว้างถึง ห้าจุดเจ็ด เมตร จอดรถได้ สอง คันแบบพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ เราไปดูบ้านด้านในกันดีกว่า นี่จะเป็นโซน living area พื้นที่กว้างขวางรองรับทุกกิจกรรมของครอบครัว วางโซฟาใหญ่ๆแบบนี้ได้เลย ถัดเข้ามาก็จะเป็นโซนทานอาหาร พื้นที่เชื่อมต่อมาจากห้องนั่งเล่น สามารถวางโต๊ะทานอาหารขนาดใหญ่ รองรับได้ถึง หก ที่นั่งเลยนะ ห้องน้ำชั้นล่างของเราก็จะมีโซนอาบน้ำพร้อม shower แบบนี้นะคะ ถัดมาที่พื้นที่หลังบ้านตรงนี้ ทางโครงการก็จะลงเสาเข็มพร้อมผนังสูง เพื่อรองรับการต่อเติมไว้ให้พร้อมเลยค่ะ จะบิวพื้นที่ครึ่งหนึ่งเป็นครัว อีกครึ่งหนึ่งเป็นโซนซักล้างตามตัวอย่างแบบนี้ และพิเศษสำหรับแปลงมุมที่มีพื้นที่ข้างบ้านอย่างบ้านตัวอย่างหลังนี้ ทางโครงการจะลงเสาเข็มพร้อมเทพื้นไว้ให้เลยนะคะ ข้างบ้านก็จะสามารถต่อเติมเป็นโซนพักผ่อนชิลๆกับสวนสวยๆแบบนี้ได้เลย และที่ชั้นหนึ่งก็จะมีพื้นที่สำหรับห้องนอนที่สี่แบบนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องขนาดของห้องเลย วางเตียงหลังใหญ่พร้อม built-in ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งได้สบายๆ มาดูที่ห้องนอน master กัน ห้องนอนกว้าง วางเตียง king size พร้อมบิวชั้นวางทีวีเป็นที่กั้นแบบนี้ ยังเหลือพื้นที่ทำเป็น walk-in closet ได้อีกด้วย แถมยังมีห้องน้ำในตัว private สุดๆไปเลย มาที่ห้องนอนกลาง ไม่น้อยหน้าห้อง master เลย วางเตียงกว้างๆได้เหมือนกัน บิวตู้เสื้อผ้ากับโต๊ะเครื่องแป้งแล้ว ยังมีพื้นที่เหลือๆไว้ทำมุมโซฟานั่งเล่นแบบนี้อีก เก๋สุดๆไปเลย สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ห้องนอนที่สาม ห้องนอนเล็กสำหรับน้องๆหนูๆ พื้นที่กว้างขนาดนี้เลย หรือสำหรับครอบครัวเล็กจะเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ยังได้ สำหรับห้องนอนที่สองและสาม ก็จะมีห้องน้ำร่วมกันที่ตรงนี้นะคะ Clubhouse ของที่นี่ก็จัดเต็มไม่แพ้ใครเลยสระว่ายน้ำ ฟิตเนส Co-working Space สนามเด็กเล่น และสวนส่วนกลาง ทางโครงการก็มีไว้ให้ทั้งหมดแบบจัดเต็ม ใครสายทำคอนเทนต์ต้องชอบแน่นอน สำหรับใครที่สนใจทาวน์โฮมหน้ากว้าง ฟังก์ชันคุ้มๆแบบนี้ ต้องรีบเข้ามาชมบ้านตัวอย่างที่โครงการ เดอะ มิราเคิล ประชาอุทิศ เก้าสิบ กันแล้วนะคะ โครงการอยู่ใกล้ทางด่วน เชื่อมถนนพระรามสามและสาทร ทาวน์โฮมพื้นที่เยอะ ฟังก์ชันคุ้มค่าแบบนี้ ราคาเริ่มต้นเพียง สองจุดแปดเก้า ล้านบาทเท่านั้น อย่าลืมมาจับจองกันนะ